คุณรู้หรือไม่ว่าเครื่อง POS กับเครื่องคอมพิวเตอร์ AIO ต่างกันอย่างไร ดูเผินๆอาจจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเครื่อง AIO และเครื่อง POS มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ สิ่งแรกที่เครื่อง POS กับเครื่อง AIO ต่างกันก็คือ ซี พี ยู ซี พี ยู ของ AIO จะเป็น ซี พี ยู Commercial ที่เน้นประสิทธิภาพต้องระบายความร้อนด้วยพัดลม ส่วน ซี พี ยู ของเครื่อง POS จะเป็น ซี พี ยู แบบ low power consumption ซึ่งจะไม่ต้องระบายความร้อนด้วยพัดลม สอง Mainboard Mainboard ของ AIO จะเป็น Mainboard Commercial Grade ส่วน Mainboard ของเครื่อง POS จะเป็น Mainboard แบบ Industrial Grade ซึ่งจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากๆนะครับ และ Mainboard ของเครื่อง POS รองรับการเปิดใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคูณ เจ็ด วันต่อสัปดาห์คูณ ห้าสิบสอง สัปดาห์ต่อปีนะครับ ก็คือเปิดแบบต่อเนื่องไม่ต้องหยุดพักนั่นเอง สาม ระบบทัชสกรีน ระบบทัชสกรีนทั้งคู่นะครับ จริงๆแล้วเป็น พี แคป หรือ Capacitive Touch เหมือนกัน แต่ว่า Capacitive Touch ของเครื่อง POS จะมีความทนทานรองรับการใช้งานหนักได้มากกว่า ตัวที่สี่ Chipset Chipset ของเครื่อง POS จะเป็น chipset ที่มีเวอร์ชั่นที่ค่อนข้าง stable กว่า chipset ของเครื่อง AIO เพราะว่าไม่ต้องการให้เกิดการอัปเดตบ่อยๆ เพื่อให้โปรแกรม POS ที่ใช้งานกับฮาร์ดแวร์นั้นๆ มีเสถียรภาพมากๆ สรุปเครื่องคอมพิวเตอร์ AIO เหมาะสำหรับใช้งานสำหรับออฟฟิศและงานอเนกประสงค์สำหรับงาน Document หรืองานทั่วๆไปนะครับ ส่วนเครื่อง POS เหมาะสำหรับการเปิดใช้งานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และต้องการใช้โปรแกรมที่มีเสถียรภาพเป็นโปรแกรมบริหารร้านค้าหรือโปรแกรม POS ดังนั้นก่อนที่เราจะเลือกใช้คอมพิวเตอร์ เราควรคำนึงถึงวัตถุประสงค์ของการใช้งานของเราก่อนนะครับ